พาลูกสาวเอาช่างมาทำประตูบ้าน เขาเช่าบ้าน เขาทำประตูพังนะ เห็นไหม พาช่างมาดูประตู ประตูบ้าน ประตูรั้วพัง พาช่างมาทำประตูรั้ว เขาเช่า คนเช่าทำพัง ลูกสาวแม่น้อยนะ